รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Prove Master คน-เล่น-ของ อายไลเนอร์มิสทีนแม็กซี่แบล็กดีที่สุดของพลอย ใหม่ Hilux Vigo Champ เสน่ห์เข้ม ปลอดภัยอีกขั้น ใหม่กับเทคโนโลยีแคปซูลน้ำหอมในผงซักฟอกเปาซอฟนาโนเทค 80 ปีบุญรอดบิวเวอรี่ เมื่อการออกเดินทางตามหาสิ่งของล้ำค่าจากทั่วโลกได้เริ่มต้นขึ้นโดยการออกเดินทางของคุณหนึ่งและเหล่าบรรดา The Proof ทั้งหลายทำให้คุณหนึ่งมีของสะสมที่มีมูลค่าและมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เพิ่มมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทำให้เซลแมนลดละความพยายามในการเข้ามานำเสนอของล้ำค่าทั้งของจริงและของปลอม ให้กับคุณหนึ่งสุริยนต์นักสะสมระดับโลก ด้วยเหตุนี้จึงทำให้คุณหนึ่งจำเป็นต้องทำการเฟ้นหาผู้ที่มีความสามารถด้านการพิสูจน์ของล้ำค่าหรือ The Prove Master เข้ามาเพื่อช่วยพิสูจน์สิ่งของเหล่านั้น
เอาละครับคำตอบจริงๆผมทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นของจริงหรือของปลอม
แต่การจะเข้ามาเป็น The Prove Master ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิดเพราะจะต้องผ่านบททดสอบสุดหินเพื่อพิสูจน์ความเป็น The Prove Master ให้จงได้ แต่แม้บททดสอบจะยากสักเพียงไหนก็ยังมีผู้ที่มีความสามารถยิ่งกว่าสามารถผ่านบททดสอบเข้ามาได้อย่างไม่น่าเชื่อ และ The Prove Master คนต่อไปจะเป็นใครมีความสามารถในเรื่องการพิสูจน์มากน้อยเพียงใดติดตามได้ในรายการ The Prove Master คน-เล่น-ของ และในวันนี้ที่งานเลี้ยงดินเนอร์ที่บ้านของคุณหนึ่งนักสะสมระดับโลกจะมีเซลแมนจอมกะล่อนนำสินค้ามาเสนอขายให้กับคุณหนึ่งโดยมีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพิสูจน์ว่าสิ่งไหนเป็นของจริงสิ่งไหนเป็นของปลอมติดตามชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้าง
ไม่เจอกันคิดถึงคิดถึงตั้งหลายวันนะคะเนี่ย
หนูอิมอิมเซลสาวแสนสนปนเซ็กซี่มีเสน่ห์โปรยปลายเซลสาวผู้ที่ชักแม่น้ำทั้งห้ามาสร้างเรื่องราวใครที่โดนเธอขายของให้เรียกว่าเรียบร้อยทุกราย
เพื่อนของพี่ก็เด็กตลอดกาลเหมือนกันทั้งสองท่านนะครับ
จัดมาเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ครับท่านแรกนะครับ คุณพายพัชริยา ณนครนะครับ
ค่ะ
กับคุณเต้กันตะกัญจาลึกครับสวัส้ดีครับสวัสดีครับ
เย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทั้งสองท่าน
น้องอิมสวัสดีค่ะ
คุณเต้ปิยรัตน์ กันจารึกทายาทค่ายละครยักษ์ใหญ่ผู้มีหัวใจรักการพิสูจน์ คุณพาย พัทริยา ณ นคร สาวสวยแห่งวงการไฮโซ เจ้าของร้าน Five Bar and Restaurant ผู้เชี่ยวชาญด้านการพิสูจน์
ครับวันนี้ทั้งสองท่านก็มางานปาร์ตี้นะครับที่จัดรู้สึกปาร์ตี้พี่จะจัดทุกวัน
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เดินเข้ามาสวยมากอ่ะ
ใช่ครับสุดยอด
หนูแบบ ออร่าผิวกระจ่างมาเลยค่ะอย่างนี้
ใช่วันนี้ต้องขอแรงทั้งสองท่านนะครับช่วยพิสูจน์สิ่งที่น้องอิมจะเอามาในวันนี้นะครับซึ่งอยู่ใน้ผ้าคลุมนั้นว่าของที่น้องอิมเอามาเนี่ยจะเป็นจริงหรือปลอมนะครับ
ยินดีค่ะ ได
ค่ะ
คุณพายเคยมีประสบการณ์ถูกหลอกไหมครับ
อืมโอเค
จริงๆก็ยังไม่ค่อยโดนหลอกสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าไม่แน่วันนี้อาจจะโดนน้องอิมเป็นคนหลอกพี่หรือเปล่าไม่รู้
โอ้ยไม่มีทางค่ะไม่มีทาง
ไม่มีทางใช่ไหมครับ
<laughs> ได้ค่ะ
คุณเต้ล่ะครับเคยมีประสบการณ์
ไม่ก็เนี่ยแหละครับรอคุณอิมแต่
เออ
ส่วนใหญ่คุณอิมก็จะ
แล้วคุณเต้แบบ
นำของค่อนข้างใช้ได้มา
อ้า
โอ
ย้ แฟนคลับดูรายการ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
แต่จริงๆแล้วไม่น่าจะหลอกเราสองคนได้
อย่างนี้
ไม่น่าจะหลอก
เนาะ ยาก
หรือว่าไม่น่า
<laughs> แต่ก็ไม่แน่
มากค่ะ
จะกล้าหรอก
ก็ไม่แน่
ตอนนี้เหงื่อเริ่มไหลแล้วค่ะ
เริ่มไหลแล้ว
เหงื่อเริ่มไหลแล้วค่ะ
ในแต่ละสัปดาห์ The Proof ทั้งสองท่านจะต้องทายสิ่งของที่เซลแมนนำมาเสนอขายว่าเป็นของจริงหรือของปลอม สัปดาห์ละ 2 ชิ้น โดยชิ้นที่ 1 มีคะแนน 1 คะแนน และชิ้นที่ 2 มี 2 คะแนน The Proof คนใดทายถูกและมีคะแนนสะสมมากที่สุดในแต่ละสัปดาห์ จะได้เข้าไปลุ้นแจ็คพอตเป็นแหวนเพชรมูลค่า 100,000 บาท หากแจ็คพอตแตกจะได้เป็น The Prove Master
งั้นมาดูของที่อิมจะนำเสนอขายกันก่อนเลยดีกว่าไหมคะ
ดีครับ
ของชิ้นนี้นะคะเรียกว่าอิมตั้งใจทำเพื่อ พิธีกรเลยนี่
โอ้โหเพื่อพี่เหรอครับ
สั่งใช่ค่ะสั่งทำแบบว่าให้แบบว่าเข้ากับพี่หนึ่งที่สุดเลย
แสดงว่าชิ้นงานที่อยู่ในนี้เนี่ยทำมาโดยเฉพาะสำหรับพี่หนึ่งเลย
สวยงาม limited มากค่ะเป็นของที่เรียกว่าถ้าสมมติว่าไปเจอเพื่อนหรือไปร่วมงานเนี่ยจะต้องมีการแลกให้กัน
นี่ก็ต้องเป็นของจริงสิ อ๋อ
คิดว่าเป็นอะไรคะ
เช็ค
<laughs> ใช่งี้หนูน้อมรับค่ะ
ใช่นะครับ
แลกให้กันเหรออะไรเหรอเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ นี่
เออเออใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
อ้าว นี่เห็นไหมไม่ธรรมดาเห็นไหมครับ
นะคะแล้วพี่เต้คะ
น้องเต้ล่ะครับ
ก็คงไม่ใช่ credit card นะน่าจะเป็น contact หรือแบบ Facebook อะไร
ดีละ
ไป
เงี้ยเหรอ
แลกกันอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ๋อแลกอ๋อแลกแบบไลน์กัน
อินสตาแกรม
ไลน์กันอะไรเงี้ยป่ะฮะ
อยากจะบอกว่า ถ้าพี่เห็นพี่ต้องปลาบปลื้มมากๆเลยเพราะพี่คงต้องชอบอย่างแน่นอนและของที่อิมนำเสนอขายในวันนี้นะคะนั่นก็คือ
โอ้โห
นี่
นามบัตรนั่นเองครับก็ถูกต้องนะครับทั้งสองท่านเพราะว่าต้องแลกเบอร์แล้วก็ต้องแลกไลน์สมัยนี้ก็ทันสมัยขึ้นไม่ต้องแลกนามบัตร
นามบัตรค่ะ ใช่ค่ะสิ่งที่อิมจะนำเสนอนี้นะคะคือเป็นนามบัตร limited นั่นเองค่ะมีเพชรทั้งหมด3กะรัตนั่นเองค่ะสวยงามมากๆเลย limited คือเรียกว่าต้องสั่งทำเท่านั้นนะคะ
โอ้
ดูคุณเต้สีหน้าซีเรียส
ได้กำลังงงว่า
เยอะเลย เยอะ
แล้วเราจะทำหลายๆใบเพื่อให้คนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าดูหรูแล้วก็ดูเลิศมากๆเลยเวลาแจกให้กับคนนี้คนนี้ชื่ออิมค่ะ ชื่ออันนี้นะคะติดต่อได้นะคะ แล้วผู้ที่ได้รับเขาก็เก็บไว้เป็นอย่างดี ส่วนใหญ่เนี่ยนามบัตรเวลาคนได้มาบางทีก็ไม่ค่อยได้ดูแลใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
คนที่ออกแบบนี้ก็เลยออกแบบสำหรับคนที่แบบว่ามีฐานะที่ค่อนข้างสูง แล้วก็มาให้กันโดยการที่บอกว่ามาจากที่ไหนอะไรยังไงเป็น
อืม
limited สั่งทำได้ที่เดียวเท่านั้นที่ประเทศอังกฤษ
ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นถ้าเป็นเราเราได้มาเราไม่เก็บนะคะเราแกะออกมาเลยค่ะ
ไอ้ แกะขาย
จะแกะออกมาเลย
ครับ
อันนี้ก็คงเป็นนามบัตรที่
อะค่ะ
เราจะมาแกะแล้วมาติดของเรา
สำหรับไว้เก็บ
ถูกต้องค่ะ
เอง
แล้วลบชื่อ
เนี่ย
ถูกต้อง
พี่ทิ้งไปใช่ไหมครับ
คือบัตรอาจจะหายไปแล้วค่ะเหลือแต่เป็นเม็ดเม็ดแต่จำได้ว่าใคร
แต่ตัวบัตรทำด้วยอะไรนะครับ
ตัวบัตรนี่นะคะทำด้วย Black and Gold ค่ะ
ออนิกใช่ไหมครับอ๋อเป็นนิล
ใช่แล้วค่ะเป็นบัตรที่แบบว่าสั่งทำให้พิเศษมาเลยนะฮะ บัตรนี้นะคะต่อ1ใบนะคะ
ครับ
1,500 ดอลลาร์ก็เกือบ50,000 บาทไทยค่ะ
ทำมาให้ก็ดีใจนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของปลอมนี่เสียใจนะครับ
<laughs> ของจริงสิคะ แต่ก่อนอื่นเรามีตัวช่วยค่ะ
ก็ไม่สูงมากขอให้คุณพายเลือกก่อนดีไหมครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
กล่องทั้งหมดนี่มีอะไรบ้างครับคุณอิมครับ
มีมิสทีนค่ะ สินทรัพย์ประกันภัยนะคะ พาร์คเลนค่ะ แล้วก็ซีพีเมจินั่นเองค่ะ
นะครับ
อืมโอเคค่ะต้องเลือก
ให้กับคุณพายเลือกก่อนว่าจะเลือกหรือว่าจะให้คุณเต้เลือกก่อนก็ได้นะครับ
เลือกก่อนค่ะ
เลือกก่อน
ให้สุภาพสตรีเลือกก่อนครับ
Lady First
ครับ
สรุปว่าเลือกพักเลนค่ะไปประจำเลยชอบมาก
เลือกพาร์คเลนโอ้เลือกพาร์คเลนนะ
<laughs> ค่ะ ใกล้
พาร์คเลนนะคะ
ครับคุณ
บ้าน
เต้ล่ะครับ
ได้ก็ถ้าอย่างนั้นได้ขอเลือกสินทรัพย์ประกันภัยละกันครับขอประกันภัยไว้ก่อน
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นที่ไม่ได้เลือกก่อนดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ เรามาดูนะคะกล่องมิสทีนนะคะ
กล่องมิสทีนนะครับ
ตัวช่วยนั่นก็คือ
คือ
นี่เลย
รู้สึกจะเป็นที่ใส่นามบัตร
ที่ใส่นามบัตรค่ะ เก๋ๆ
ก็ถือว่าโชคดีที่ไม่ได้เลือกกล่องนะครับเพราะว่าไม่ได้ช่วยอะไร
ค่ะเพราะไม่ได้ช่วยอะไรเลย
แล้ว
นั่นแหละ
<laughs>
ก็
ครับ
โอเคค่ะ
CP เมจินะคะ
ครับ
เป็น
เป็น
กล่องใส่นามบัตรนั่นเองค่ะ
โอ
อืมโอเคค่ะ
แปลว่าสอ้งกล่องนี้เลิศจริงๆค่ะเป็นตัวช่วย
ทั้งสอง ครับ
โอเคค่ะ
ที่สำคัญมากเลย
เดี๋ยวเราไปฟังกล่องพาร์คเลนดูก่อนไหมครับ
โอเค
ค่ะ
Lady First
ตัวช่วยกล่องพักเลนนะคะ นั่นก็คือ เอ้า
โอ้
แว่นขยายนะครับ
ดูเพชรกันให้
มีประโยชน์ที
โอเคค่ะ
จัดๆเลยค่ะ
เดียว
อันนี้ก็เป็นตัวช่วย
อันนี้เลิศจริง
ขอบคุณค่ะ
คุณพายนะครับสามารถที่จะส่องเพชรได้
ๆนี่ค่ะ
ได้ค่ะ
ปกติส่องดูเพชรเนี่ย ค่อนข้างเป็น
อ้า ว
ผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วครับ
ค่ะมีความรู้บ้างค่ะ
แล้วก็ ใช้วิธีอย่างไรในการเลือกดูเครื่องประดับนะครับ
จริงๆแล้วก็คืออย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องดูที่ว่าดูที่ตัวน้ำของเพชร
อ
น้ำนะครับ
ด้วยใช่ไหมืคะ
ม
นั่นก็คือ
ดูคัดดูความเคลียร์ดูอะไรหลายๆอย่างเงี้ย่ค่ะ
สี นี โอ้โห
ค่ะ
คุณเต้หนักใจไหมครับวันนี้
ได้ก็ค่อนข้างหนักใจนะฮะมีทั้งซีนแบบว่าโอ้โห
ค่อนข้างหนักใจ
ไม่แน่ของพี่เต้อาจจะเลิศก็ได้ในนี้นะคะ
ลองดู
มาดูกันดีกว่าค่ะสินทรัพย์ประกันภัยนะคะ
สิครับ
นั่นก็คือ อ่ะ
โอ้
โอ้โ
นี่ไง
โอเค
หได้ Google นะครับในการเปิดดูนะครับ
แท็บเล็ต นี่ค่ะ
นี่เลยครับ
ได้สิทธิ์นั้นเลยนะครับ
ได้
ค่ะถ้างั้นดิฉันก็ต้องเดินไปส่องดูละค่ะ
ใช่ครับเชิญเลยครับ
สามารถค่ะ
ได้ค่ะโอ้อันนี้เป็นชื่อคุณสุริยนต์นะคะดิฉันอยากจะขอสักใบ
<laughs>
ครับทางนี้ก็ส่องไปนะครับทางนั้นก็เข้า Google ไป เอาละครับเหลือเวลาอีก15วินาทีนะครับ
เรามาแชร์ดูด้วยกันก็ได้นะครับเนี่ยครับ
เรามาแชร์ดูกันค่ะ
X ลักษณะคล้ายเหมือนกันนะฮะ
อ้าวช่วยกันซะงั้น
ลักษณะคล้ายเหมือนกันนะฮะ
อันนี้เป็นการแข่งขันกันนะครับ
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ เราช่วยกันวิเคราะห์
เอาละ
ค่ะ
ได้ครับ
ครับเหลือเวลาอีก 10 วินาทีนะครับ
ได้ เพราะถ้าเราได้เราก็ต้องเอามาแบ่งกัน
ฮะฮะ นี่
ตะเด
หมดเวลานะคิรับเอาละครับต้องขออุปกรณ์ตัวช่วยคืนแล้วล่ะครับก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ช่วยได้พอสมควรไหมครับ
ด ค่ะ
ช่วยได้มากนะครับ
มากๆค่ะ
เชื่ออิมนะคะ
คุณเต้ล่ะครับ
ได้ก็พอใช้ครับพอใช้ได้ฮะ
อืม
เอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันดีกว่าครับว่าทั้งสองท่านจะตอบว่าอย่างไรนะครับ เอาละครับคุณเต้ครับ
คุณได้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับผม
คือจริงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เท่าที่ได้รับข้อมูลเมื่อกี้เนี่ยคิดว่ามีบริษัทนี้อยู่จริง
อ่า
แล้วก็มีนามบัตรแบบนี้อยู่จริง
ค่ะ
แต่ว่าคุณนีมเอามาเนี่ย
ค่ะ
<laughs> แล้วก็บอกว่าทำชื่อของคุณหนึ่งมาอยู่ด้วยเนี่ย
เด้ค่ะ อ่า
ถ้าบอกคุณเต้นิดเดียวนะว่าคุณหนึ่งเป็นคนทำเองนะ
ค่ะ
เชื่อเลยแต่อันเนี้ยนะไปทำที่นู่นคุณเต้คิดว่าน่าจะเป็นของปลอมมากกว่า
โอ
น่าจะเป็นของปลอ้มนะครับก็เป็นการวิเคราะห์
ของจริ ง
และคุณพายล่ะครับ
เอาเป็นว่าพายคิดว่าตัวช่วยของพายเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าโชคดีจริงๆเพราะว่าถ้าเผื่อมองจากในระยะห่างตรงนี้
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าน่าจะเป็น ของแท้แน่นอนนะคะพอได้เข้าไปดูใกล้ๆพร้อมกับมีแว่นขยายเนี่ยค่ะเราเลยได้เห็นรายละเอียดของตัวเพชร
อืม บอกไปชัดๆเลยค่ะว่า
ของปลอมค่ะ
ว่าเป็นของ
ปลอมค่ะ
ปลอมนะครับคุณเต้เปลี่ยนใจไหมครับ
ตึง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 
ไม่เปลี่ยนหรอกครับ
เต้ตอบว่าเป็นของ
คิดว่าเป็นของปลอมครับ
มั่นใจในคำตอบไหมครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจนะครับคุณพายตอบว่าเป็นของ
ปลอมแน่นอนค่ะ
มั่นใจในคำตอบไหมครับ
มั่นใจที่สุดค่ะ
เอาละครับจริงๆแล้วของที่น้องอิมเอามาเนี่ยผมทราบอยู่แล้วว่าเป็นของจริงหรือของปลอม
ค่ะ
แต่วันนี้เราต้องการให้ทั้งสองท่านพิสูจน์ตัวว่าจะสามารถเป็น The Prove Master ได้หรือเปล่าในการตอบว่าจริงหรือปลอมนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบผมขอเฉลยเลยแล้วกันนะครับว่า ของชิ้นนี้เป็นนามบัตรที่แพงที่สุดในโลก
ในโลกเลยค่ะ
เป็นของปลอมนะคร
เยั
บทั้งสองท่านวิเคราะห์ได้สุดยอดนะครับก็ตอบถูกนะครับตอบถูก
้เก่งมากค่ะ
และนี่ก็คือนามบัตรที่แพงที่สุดในโลก ซึ่งผลิตโดยบริษัทแอสทรัมของประเทศอังกฤษทำจากอะคริลิกอย่างดีจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตกแต่งด้วยเพชร3กะรัตทำให้นามบัตรที่แพงที่สุดในโลกใบนี้มีมูลค่าสูงกว่า 45,000 บาท และในการผลิตนามบัตรแต่ละครั้งจะผลิตไม่เกิน 100 ใบ ด้วยความพิเศษแสนหรูอลังการของผลงานชิ้นนี้ จึงทำให้ยากที่จะได้ครอบครองเป็นเจ้าของ ผู้ที่จะได้เป็นเจ้าของนามบัตรที่แพงที่สุดในโลกนี้ จะต้องได้รับเชิญจากบริษัทผู้ผลิตเท่านั้น จึงจะสามารถสั่งซื้อเป็นเจ้าของได้
ครับเพราะฉะนั้นทั้งสองท่านวิเคราะห์ได้ยอดเยี่ยมนะครับก็ผมขอสรุปคะแนนนิดหนึ่งว่าทั้งสองท่านมีคะแนนเท่ากันก็คือ1คะแนนแต่ในของชิ้นหน้าเนี่ยเราจะมีคะแนนด้วยกัน2คะแนน
ของที่อิมมาเสนอขายในครั้งนี้นั่นก็คือ
The Prove Master คน-เล่น-ของ The Prove Master คน-เล่น-ของ ใหม่ Hilux Vigo Champ เสน่ห์เข้ม ปลอดภัยอีกขั้น เครื่องดื่มเปปทีน โลกสดใส ขับขี่ปลอดภัย ดื่มเปปทีน พาร์คเลน แบงคอก คอมมูนิตี้มอลล์ คุณยังอยู่กับรายการ The Prove Master แขกรับเชิญทั้งสองท่านของเราจะสามารถพิสูจน์ได้หรือไม่ว่าของสิ่งไหนจริง สิ่งไหนปลอม
ก่อนอื่นก็ต้องขอสรุปคะแนนก่อนนะครับว่าทั้งสองท่านมีคะแนนเท่ากันโดยทั้งสองท่านวิเคราะห์ได้ยอดเยี่ยมมากตอบถูกนะครับได้1คะแนนนะครับกับนามบัตรที่น้องอิมเอามาหลอกพี่
ค่ะ
โดนหลอกไปแล้วหนึ่ง
ส่วนชิ้นที่ 2ต้องแก้ตัวแล้วล่ะครับ
ชิ้นนี้นะคะ ขอบอกได้เลยว่าเป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิงทุกคนที่อยากจะครอบครองค่ะ เพราะเป็นราคาที่ค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นรุ่นที่จี๊ดมากเลยค่ะ
จี๊ดเลยเหรอครับ
จี๊ดเลยค่ะ
ก็แสดงว่าต้องเป็นของสุภาพสตรี
ถูกต้องค่ะ
แต่ก่อนอื่นที่จะไปพบว่าของชิ้นนั้นเป็นอะไรคราวที่แล้วเรามีกล่องตัวช่วย
ค่ะ
ค่ะ
แต่รู้สึกเหมือนว่าจะง่ายเกินไปนะครับก็ต้องคราวนี้ต้องมีกล่องอุปสรรคครับ
โอ
มีหมายเลข 1
โอเค
้
และหมายเลข2 นั่นเองค่ะ
คราวนี้เรามีอุปสรรค
มีแค่สองเบอร์เอง
กล่องอุปสรรคใช่ครับ The Proof Master กล่องที่1และกล่องที่2นะครับเชิญคุณพายว่าจะเลือกก่อนหรือใช่คุณเต้เลือกก่อนก็ได้
ใช่ ค่ะ
ให้คุณเต้เลือกก่อน
นะครับ
ให้คุณ
ค่ะ
นี
เต้เลือกก่อนแล้วก็อุปสรรคให้คุณเต้เลยใช่ไหม
เพราะ ก่อนเลยค่ะลุยค่ะถูกต้องค่ะ
โอเคถ้างั้นคุณเต้ขอเลือกเบอร์ หนึ่งก็แล้วกันครับ
เลือกเบอร์1นะครับเพราะฉะนั้นเบอร์2จะตกเป็นของคุณพาย
ครับผม
ดีเลยค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูเบอร์2กันก่อนดีไหมครับเบอร์ 2
ค่ะ กล่องอุปสรรคนะคะ The Prove Master เบอร์ 2 นั่นก็คือ
คือ
โอ้
ไม่มีอุปสรรคค่ะ
ยปรากฏว่าเราไม่
เฮ้ย ไม่มีอุปสรรค
ไม่มีอุปสรรคนะครับ
เลิศเลยให้อย่างนั้น
ก็คุณเต้
ค่ะ
คุณเต้ก็ได้อุปสรรคไปใช่แล้วครับ
เบอร์ 1 ใช่ไหมครับคุณเต้ก็ได้รับอุปสรรคนั้นไปนะครับนั่นก็คือ
เอาละ
ค่ะ
The Prove Master กล่องอุปสรรคกล่องที่1นะคะ นั่นก็คือ
อ๋อ
โอ้โ
ปิดหู
ไม่สามารถฟังได้
ห
เพราะว่าไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมคะ
เป็นอุปสรรคในการได้ยินนะครับได้นะครับ
และนี่ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวผม
อ่ะ
เป็นอุปสรรคอุปสรรคค่ะ
อ่า
คุณเต้ได้ยินไหมครับคุณเต้ได้ยินไหมครับคุณเต้ได้ยินไหม ครับไม่ได้ยินนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าที่ทั้งสองท่านเดาต้องเรียกแค่ว่าเดานะครับจะถูกไหมนะครับ
one two three four ของที่อิมมาเสนอขายในครั้งนี้นั่นก็คือ
ว้า
ว้
ว้า
วของหวานหูค่
าว
ว
ะ
และกระเป๋าใบนี้นะคะเป็นแบรนด์ Hermes นั่นเองค่ะอ๋อ Hermes เหรอคะอ๋อค่ะ
Hermes ครับ Hermes นั่น
พอดีสะสมเยอะ
Hermes นั่นจากประเทศไหนครับ
อ๋อ Hermes ค่ะ
Hermes ครับ
เป็นรุ่นเคลลี่นั่นเองค่ะเป็นเรียกว่ารุ่นที่ผู้หญิงใฝ่ฝันจะครอบครองเพราะเป็นสีที่สวยสดสีส้มเลยนะ
ครับผม
ซึ่งคุณเต้ได้แต่มองอิมไม่รู้ว่าอิมพูดอะไรบ้าง
อะไรกันล่ะครับ
ไม่ได้รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวถามคุณสุภาพสตรีก่อนเลยครับว่านี่กระเป๋านี่เป็นที่ใฝ่ฝันของสุภาพสตรีเห
อ่ะ
แน่นอนค่ะก็เรียกว่าเป็นกระเป๋าของ
รอครับเพราะว่าอะไรอะครับ
Hermes เนี่ยนะคะก็คือเป็นกระเป๋า <laughs> ที่แบบคลาสสิกที่สุดแล้วแล้วก็เหมือน
ค่ะ
อ๋อ
กับว่ามันเป็นเขาเรียกว่าคืออมตะนั่นเอง
เป็นอมตะ
นะคะ
เลยถึงได้รู้ว่าคนที่จะได้ครอบครอง Hermes ได้นะคะต้องซื้อ accessory 1 ล้านบาทก่อนถึงจะสามารถซื้อกระเป๋าของเขาได้
นะ
จริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะคือตอนแรกนึกว่าใครที่มีเงินสามารถซื้อได้ก็ซื้อได้เลยไม่ใช่ค่ะ
คือต้องไปซื้อของอย่างอื่นเขาก่อน
ก่อนถึงจะได้มีสิทธิ์ซื้อกระเป๋าของเขาได้และกระเป๋าราคานี้นะคะราคามูลค่า 320,000 บาทนั่นเอง รุ่นเคลลี่รุ่นนี้เฉพาะใบนี้นะคะได้มีการเคลือบสารกันน้ำจากที่ที่แบบว่าคนที่รักกระเป๋าต้องไปที่นั่นค่ะ
เอ๊ะแต่เท่าที่ทราบเนี่ยกระเป๋าใบพวกนี้กลัวน้ำที่สุดเลย
ใช่ค่ะ
ที่ที่นี่นะคะเขาได้การดูแลจาก Miracle Miracle by แหนค่ะ
อ๋อ
เรียกว่าใครที่รักกระเป๋าเนี่ยต้องไปหาที่นี่เลยค่ะ Miracle Miracle by แหน
อ๋อกันน้ำเหรอครับ
กันน้ำเดี๋ยวเราจะมีการทดสอบให้ดูด้วยนะคะว่ากันน้ำได้จริงหรือเปล่า
โอ้โหแสดง่ว่าที่เอามานี่กระเป๋านี้เป็นใบจริงแต่คำถามคือว่ากันน้ำได้หรือเปล่า
นี ใบจริงค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คุณเต้คงต้องเข้ามาสู่ในเรื่องของการได้รับฟังอีกครั้งหนึ่ง
เอาออกได้ยังครับเอาออกได้แล้วเหรอโอเค
เอาออกได้แล้วครับ เอาละครับ
นี่เลย
คุณเต้ครับคุณเต้จะไม่ได้ยินอะไรเลยใช่ไหมครับเมื่อกี้
ตอนนี้มึนมากเลย มึนมากเลยนะครับเสียงเพลงรู้สึกจะดังมาก
มึนเพลง
นะครับผมจะขอถามนะครับว่า กระเป๋าที่เห็นนี้ไม่ได้ถามว่าจริงหรือปลอมนะครับกระเป๋า
ค่ะ
Hermes ใช่ไหมครับ
Hermes
กระเป๋า Hermes นะครับ
ก็ถืออย่างนี้ค่ะ
กระเป๋า Hermes ที่เห็นนี้นะครับเป็นของจริงนะครับจะถามว่า
ค่ะ
ใบนี้เฉพาะใบนี้สามารถที่จะกันน้ำได้จริงหรือปลอมนะครับ
กันน้ำได้จริงหรือปลอมอะครับ
จริงหรือปลอมนะครับคุณได้ต้องตอบแล้วครับ
เอาขยี้เหลือเกิน
โอ้โห
คุณได้ตอบเลยครับตอบว่ากันน้ำได้จริงหรือปลอมครับ
เอาเป็นปลอมแล้วกันครับปลอมแล้วกันครับ
จริงหรือปลอมครับ ปลอมนะครับมั่นใจในคำตอบไหมครับ
มั่นใจครับ
คุณพายล่ะครับ
โอ้โห
คุณพายตอบว่าเป็นของอะไรครับ
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องกระเป๋าเนี่ยพายก็จะเป็นเขาเรียกว่า expert เขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญพอสมควรนะคะอยู่ในวงการค้ากระเป๋า
ค่ะ
<laughs> มา
อ้
ใช่แล้วครับ
นานมาก
าว
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพายเชื่อว่า กระเป๋าที่ดีจริงๆเนี่ยนะคะทุกคนก็จะหาวิธีการที่จะดูแลในทุกวิถีทาง
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็จริงๆแล้วเทคโนโลยีปัจจุบันเนี้ยมีทุกรูปแบบไม่ว่าจะกันฝนไม่ว่าจะกัน UV ไม่ว่าจะอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับแค่กันน้ำแค่นี้สำหรับพายคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้
เป็นไปได้
แน่นอนเพราะฉะนั้นสำหรับพายเนี่ยเป็นเรื่องจริงค่ะ
โอ้โห เอาละครับอย่างนั้นผมเองทราบคำตอบอยู่แล้วนะครับว่ากระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋า
ค่ะ
Hermes แท้รุ่นไซส์ 25 ซึ่งเป็นรุ่นหายากนะครับกันน้ำได้จริงหรือปลอมนะครับ เพราะฉะนั้น The Prove Master ต้องไม่ธรรมดานะครับทำอะไรต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า กระเป๋าชิ้นนี้จะสามารถกันน้ำได้จริงหรือไม่นะครับ
เดี๋ยวเราจะทดสอบกันให้เห็นกันเลยนะคะว่ากันน้ำได้หรือไม่ อ๋อไม่ใช่ฉีดนี่อะ
อ้าว เอาละครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะกันน้ำได้จริงหรือปลอมนะครับก็จะเป็นคำตอบไปเลยนะครับ โอ้
เป็นนวัตกรรมเลิศมากเป็นสปากระเป๋า
เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือจริงนะครับได้เข้าไปสู่รอบ The Prove Master ส่วนคุณเต้ตกรอบนะ
โอเค
ความงดงามล้ำค่าที่คู่ควรแก่ผู้หญิง กระเป๋าเฮอร์เมส รุ่นเคลลี่ สีส้ม สนนราคาที่ 320,000 บาท ด้วยราคาแสนแพง และเป็นแบรนด์ดังระดับโลก จึงก่อให้เกิดวิวัฒนาการที่ทันสมัยในการดูแลกระเป๋า อันเป็นที่รักของคุณผู้หญิง นั่นก็คือการดูแลรักษากระเป๋าด้วยการทำสปา ไม่ว่าจะเป็นการเคลือบกันน้ำ การซ่อมรอยขีดข่วน เปรียบเสมือนเป็นการดูแลหัวใจของผู้ที่หลงใหลในสินค้าแบรนด์เนม
คุณเต้นะครับไม่ต้องเสียใจนะครับวันนี้ เรามีของขวัญให้กับคุณเต้ด้วยครับต้องขอมอบ voucher นะครับ
นี่ค่ะ
gift voucher จากทาง Perfect Slim นะครับ
อ่า
นี่ค่ะ
ครับแล้วก็กระเช้าแบรนด์รังนกแท้นะครับจากแบรนด์ครับ
ครับขอบคุณครับ
บำรุงสุขภาพค่ะเย้
ขอแสดงความ
The Prove Master คน-เล่น-ของ The Prove Master คน-เล่น-ของ Beauty Demon The only way to say forever Ranger Scout ไฮโซปาร์ตี้แมกกาซีน บริษัทสินทรัพย์ประกันภัยจำกัดมหาชน
เอาละครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพายนะครับได้เข้ามาสู่รอบ
ค่ะ
The Prove Master แสดงว่าปฏิบัติภารกิจได้ดีเยี่ยมครับแต่เรามีอีกภารกิจหนึ่งนะครับที่คุณพายจะต้องพิสูจน์นะครับแต่วันนี้เราพิเศษครับเนื่องจากคุณพายนะครับ
ยอด มีเพื่อน
มีเพื่อนมานะครับก็คุณเต้ก็
เป็นกำลังใจค่ะ
เป็นกำลังใจตกรอบไปแล้วแต่
ตกรอบไปแล้ว
ใจได้อยู่เป็นกำลัง
ขอเป็นกำลังใจ
ตกรอบไป
ใจ
ให้
แล้วแต่ขออยู่เป็นกำลังใจแต่สามารถที่จะปรึกษาอะไรกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นกรณีพิเศษเอาละครับภารกิจที่จะต้องทำต่อไปอยู่ในกล่องนี้แล้วนะครับ
ตึนตึนตึนว้าวนี
ก็คือแห่วนเพชรทั้งหมด5วงนะครับจาก
ค่ะ
Beauty Diamond เพียง1วงจาก Beauty Diamond คือเพชรแท้เพราะฉะนั้นคุณพายต้องเลือก1วงเท่านั้นนะครับ
อุ้ยแต่ดูเหมือนกันหมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
ใกล้เคียงกันครับแบบแล้วก็
มูลค่าเท่าไหร่คะ
100,000 บาทนะครับถ้าเลือกถูกก็สามารถที่จะรับกลับบ้านไปได้เลยนะครับว่าชิ้นไหนนะครับที่คุณพายคิดว่า
มันน่าจะใช่
ใช่
โหอันนี้เรียกว่ายากเหมือนกันนะค
โอ้ยยากนะครับ
อย่าศีรษะชนกันคุณพ่อเลยครับ
ะ
ยากทีเดียวครับ
<laughs> ถ้าชอบวงไหนคะ หมายถึงลายลักษณะแบบว่าชอบอะไรเงี้ยค่ะ
ชอบเหรอชอบวงที่ห้าค่ะ
ที่ห้า คุณเต้จะเลือกเบอร์อะไรครับ
คือจริงๆเนี่ยนะครับ คิดว่า2 3 4ไม่น่าใช่1
1 กับ
เอา
5 นะครับเอาละครับว่าจะช่วยให้ตอบถูกหรือจะช่วยให้ตอบ
เอาสิ
ตอบผิดนะฮะ
ผิด เอาละครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับเพชรนะครับคุณพายก็รู้แล้วว่าต้องดูด้วย
ของพายนี่พายชอบเบอร์ค่ะ
4C นะครับก็คือ cutting การเจียระไนที่สวยงามแล้วก็เรื่อง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
clarity ความสะอาด
อื
color นะครับสีนะครับตรงนี้ก็
ม
ค่ะ
ถือว่าเป็นปัจจัยในการดูแล้วก็น้ำหนักก็คือกะรัตหมดเวลาแล้วครับ
สำคัญในการดูเพชรเนาะ โอ้ ยโอ้ย
ตกใจหมดเลย
หมดเวลา ต้องขอโทษ
ตกใจ พิธีกรก็เสียงดัง
เขาให้บิวครับ
เซลแมนเสียงดังด้วยค่ะ
คุณพายคิดว่า แหวนเพชร ที่มีเพียงหนึ่งวงเท่านั้นจาก Beauty Diamond มูลค่า 100,000 บาท ชิ้นไหน ที่จะเป็น ชิ้นจริงเพื่อพิสูจน์ว่าคุณพายเป็น The Prove Master ของผม
ขอเลือกเบอร์ที่ คิดว่าเป็น Lucky Number ของพายด้วยนะคะก็คือ
ครับผม
หมายเลข3ค่ะ
แต่ก็ต้องบอกจริงๆว่าถ้าให้ดูด้วยตาเปล่าเพชรแท้บอกยากจริงๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องใช้เครื่องตรวจเอกลักษณ์เฉพาะเท่านั้นหรือว่าร้านเพชรซึ่งเชื่อถือได้นะครับ
ค่ะ ดวง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมขอเฉลยนะครับว่า เบอร์ 3 ที่คุณพายบอกมาจะจริงหรือปลอมนะครับ ผมขอแสดงความ
ความ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเป็นเบอร์หนึ่งครับ
แต่จริงๆมันเป็นอะไรที่ดูด้วยตาเปล่ายากที่สุดเลยนะคะ
ยากมาก แต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่า
โอเคค่ะ ไม่เสียใจเลยค่ะ
นี่เล
ทาง The Prove Master ก็มีของชำร่วยนะครับ
ย ค่ะ
ให้ไปกับคุณเต้
จาก Perfect Slim นะครับ
ขอบคุณค่ะ
มามอบให้ด้วยนะครับ
ยังไม่หมดค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกครับกระเช้าแบรนด์ลังนกแท้นะครับ
นี่ค่ะ
เพื่อดื่มบำรุงสุขภาพนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เย้
และในวันนี้ The Proof ทั้งสองคน ก็ไม่สามารถผ่านบทพิสูจน์ในการเป็น The Prove Master ได้ สัปดาห์หน้า เตรียมพบกับบทพิสูจน์ของคุณติดตามได้ในรายการ The Prove Master คน-เล่น-ของ